ไปจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งหลังบ้านอีก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า ขนขวดเพิ่นมาไว้นี่เบิดแล้ว ข้างในบ้านหญ้าเพิ่นก็เริ่มโป่งแล้วนะ เดี๋ยวสิเอาพวกนี้ไปแซมบ่องอันที่มันขึ้นบ่งามนะ อันใดที่ว่าเพิ่นเป็นห่างๆ เจ้าเพิ่นถลอกเพิ่นออก เขาเอิ้นถลอก เห็นบ่ นั่นล่ะ เอาแผงที่แผ่นที่มันบ่งามเนาะ ยกเพิ่นออกแล้วก็เอาอันใหม่ไปลงนะ นี่จ้ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มื้อนี้ขยายเพิ่นอันนี้ ขยายเพิ่นใหม่เด้นี่ นี่ 8 ขวดนี่ นี่ ขยายเพิ่นอีก หัวเชื้อเก่าของปีที่แล้ว ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่ามันครึ้มเนาะ คือฝนสิตก อาหารนั่นเพิ่นน่ะนะ กุ้งหมักเนาะ หัวกุ้ง พวกเนื้อกุ้ง พวกอิหยังน่ะ หมัก บัดทีนี้ไปเขย่าเพิ่น เพิ่นฟูออกแหม อากาศเพิ่นฟอออกมาล้น ก็เลยต้องได้เอาใส่ถัง บัดนี้ก็เลยเปิดน้ำใส่ เอาน้ำพวกอันที่ขังไว้นี่ เทใส่แล้วก็เอาหัวเชื้อขวดหนึ่งใส่จ้า ก็เลยได้ 8 ขวดอะ ได้ 8 ขวด สีเพิ่นก็โอเคนะ นะ อาหารนี่อย่างดีเลยเด้นี่ ปีใหม่กินบ่เบิดกุ้ง แล้วก็หอยเชลล์ หอยเชลล์กับหอยอิหยังอะ ก็จำบ่ได้ แล้วก็กุ้ง น่ะ เป็นอาหารเพิ่น นี่ เป็นเนื้อกุ้ง เนื้อกุ้ง นี่ เบิ่ง เพิ่นนั่นฟอออกมาเบิด เกือบเบิดขวดเลย ไปเขย่าเพิ่นน่ะ เรื่องของเรื่องเนาะ บ่ได้เปิดเพิ่นจักเทื่อนะ เพิ่นอยู่หลังบ้านพุ้น มาที่นี่เพิ่นเปิด เพิ่นเขย่าก่อนเปิดนะ เพิ่นล้นออกมาพุ้น เกือบเบิดขวด ก็เลยต้องได้ขยาย นี่ นั่นยังอีกขวดหนึ่ง สีแดงๆ นะ หัวเชื้อ เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดใหม่ มื้ออื่นฝนก็สิตกนะ เรื่องของเรื่องก็เลยตอนแรกว่าบ่ขยายดอก พอดีเพิ่นนั่นมีเหตุการณ์จำเป็นต้องให้ขยายเนาะ ก็เลยมาขยายขวดหนึ่ง ได้ 8 ขวด หัวเชื้อปีที่แล้วเนาะ จ้า เบิ่งพุ้นน่ะ เต็มหนึ่งเลยทีนี้ เต็มเลย บัดทีนี้ก็สิได้เมี้ยนตรงนี้ใหม่อีก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้ว เริ่มเมี้ยนหลังบ้าน เริ่มแปนแล้วบัดนี้ เอาของออกแล้วแปนแล้ว ขนเพิ่นมาไว้นี่เบิดขวดน้ำนะ เดี๋ยวสิมื้ออื่นฝนตกพุ้นละ แดดดีๆ ก็จั่งสิขยายเบิดเลยนี่ นี่ ขยายเพิ่นไว้เบิดเลยนะ แล้วก็สิได้ย้ายปลา ย้ายปลาทอง ย้ายปลาทองไปไว้ข้างใน ก็สิเอาซั้นเก่าเพิ่นนี่ นี่ อันที่เฮ็ดปีที่แล้วนะ ซั้นเก่าเพิ่นไปวางหม่องนั้นคือเก่านะ เพิ่นจะได้เป็นสัดส่วน ถ้าเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิรกนะ เลยได้เมี้ยนหลังบ้านเลยทีนี้ เมี้ยนให้มันแปนๆ เริ่มฝนตกแล้ว เริ่มมีแมงแล้ว แมงอันโตนิ่มๆ นะ คืออีปิงนะ โตอีหยังอะ เขาเอิ้นโตทาก โตอีหยัง จั๊กจี้มือเนาะ เดี๋ยวอันฝนตกใส่หลายๆ เพิ่นก็สิมาเกาะที่ขวดจั่งซี้นะ ก็เลยได้จัดการเพิ่นจ้ะ กุหลาบกำลังสิบานละ เป็นดอกตุ่มๆ ละ คิดว่าฮ้อนจักหน่อยเพิ่นก็สิบานเต็มเลยแหละ เบิ่งทรงนะ ปีที่แล้วเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทราดเพิ่นเนาะ ตอนแรกคิดว่าเพิ่นสิตายเด้นะ เห็นบ่ ตัดตอเพิ่นขึ้น เพิ่นยังขึ้นใหม่ๆ อยู่แดงๆ ดอกอันตุ่มๆ แดงๆ นะ เพิ่นยังขึ้นมา เป็นปุ๋ยเบิดนะ มีแต่ขี้กระเดือนเด้นะตอนนี้ ค่ะ ฝนตกใส่นี่เป็นปุ๋ยเบิด ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทั้งอัน ตอนแรกอันต้นกุหลาบเพิ่นขึ้นรา เพิ่นขึ้นเพลี้ยอิหยัง เพลี้ยขาว ก็เลยเอาปูนขาวโรยๆๆๆ เพิ่นเนาะ เพลี้ยขาวๆ เนาะ จ้ะ เว้าหลายก็เห็นบ่เข้าใจกันเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ นี่ละพามาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต่อไปก็สิมีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว ทีนี้เพิ่นเริ่มฮ้อนละ ก็สิเริ่มขยายเพิ่น ขยายนำใส่นำนะ เดี๋ยวแดดดีๆ จั่งสิมาขยายนี่ เบิดนี่เลย ให้เพิ่นแดงพร้อมกันเทื่อเดียวเนาะ ให้เพิ่นได้แดงพร้อมกันเทื่อเดียว บ่อันที่เฮ็ดอันงวดก่อนนั่น เพิ่นขึ้นสีส้มๆ ว่าแต่ขาเพิ่นถืกแดดหลายๆ ก็ต้องท่าลุ้นอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ว่าแต่เพิ่นก็ออกสีส้มแล้วเด้ ออกสีส้มละนะ สีเขียวอันนั้นเพิ่นก็เริ่มเป็นเขียวละ เริ่มเป็นเขียวแล้วนะ อันที่เฮ็ดนะ อันนี้อยู่ข้างใน อันนี้ขวดข้างในเพิ่นนะ นี่ขวดข้างในเพิ่น ขวดนี่ที่ว่างามกว่าหมู่นี่ นี่ขวดนี่เห็นบ่ ขวดนี่ที่ว่างามกว่าหมู่ ที่เพิ่นเป็นงามกว่าหมู่นี่ ขวดนี่ นี่ ขวดนี้ เอาไว้เพิ่น นี่มีอีกขวดหนึ่ง ขวดนี้ ที่ว่าเพิ่นเข้มนะ ปีนี้สีเขียวหลายๆ <laughs> มีแต่สีเขียวเนาะ ขยายก็เป็นสีเขียว สีแดงกันต้องถ่าเพิ่นฮ้อนๆ ก่อนพุ้นละ จั่งสิได้สีแดงทีนี้ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวผ่านหิมะก็มาหลายแล้ว นี่หัวเชื้อเพิ่นสองขวดสีแดงนะ ตอนแรกคิดว่าสิบ่มีหัวเชื้อแล้ว เพราะว่าย้านเพิ่นตายนะ ถืกหิมะตกใส่เนาะ ขนเพิ่นลงมาไว้นี่เบิดละ เอามาเก็บไว้หม่องนี้หม่องเดียว หม่องหลังบ้านก็เมี้ยนแปนละ หญ้าเพิ่นก็เริ่มขึ้นละนะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ หญ้าเพิ่นก็สิขึ้นเต็มอยู่นี่ เริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวสิหาแผ่นที่มันงามๆ ไปซ่อมแซมแผ่นใดที่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นงามนะ สิยกเพิ่นออก สิเอาเพิ่นออก แล้วก็สิเอาแผ่นใหม่ไปใส่นะ ตอนแรกเพิ่นมาแบบแห้งๆ อะนะ แบบหญ้าบ่มีชีวิตอะนะ แห้งๆ อะนะ บัดนี้เพิ่นถืกฝนถืกหยังเพิ่นก็เริ่มขึ้นแล้วนะนี่ เพิ่นถืกฝนถืกหยังเพิ่นก็เริ่มขึ้น ตอนนั้นปูแบบว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขึ้นบ่ขึ้นเด้ เพราะว่ามันมาแบบรุ่นแห้งๆ เลยเนาะ ว่าแต่หญ้าจั่งใดมันก็บ่ตายดอกค่ะ ถืกน้ำหลายๆ อันนี้พยายามหดน้ำให้เพิ่น แล้วก็ทั้งฝนตกใส่นำล่ะ มันก็เริ่มงามแล้วจักหน่อย ว่าแต่บางอันมันก็เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ว่าแต่ถ้าปีหน้าเดี๋ยวสิเอาพวกขี้ดิน เขาเจ้าว่าเอาขี้ดินทรายที่มาโรยเพิ่นน่ะนะ มาอัดอันที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะ ถ้าให้เพิ่นได้ติดก่อนนะ ปีหน้าแล้วก็ได้ตัดหญ้าหรือจั่งใดนี่ล่ะ ก็สิเอาขี้ดินมาเทใส่ ให้เพิ่นเสมอกัน ตอนนี้ยังเป็นขรุขระขรุขระอยู่ เต็มหนึ่งเลยทีนี้ ปีที่แล้วก็หลายเด้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีแต่สีงามๆ ปีที่แล้ว สีแดง ปีนี้เบิ่งสีเขียว สีเขียวหลายปีนี้ ปีนี้สีเขียวหลาย ตอนแรกสีเขียวบ่มีเด้ สีเขียวเพิ่นกลายเป็นสีอันอื่นเบิดน่ะนะ เป็นสีเขียวขี้ม้า สีเขียวใบย่านาง ใบย่านางเนาะ ใบย่านางก็มีเด้ เขียวปื้อเลยนะ เขียวแบบนั่นเลย แต่ก็งามอยู่นะ แต่เอาเพิ่นไปใส่เบิดละนะ ใส่ทุกขวดเด้ บ่ได้เอาไปเททิ้งคือเขาเจ้าว่าเด้ ใส่ทุกขวด ปีที่แล้วเทแบบเพียวๆ รุ่นออนเดอะร็อกไปเลยนะ ปีที่แล้ว นี่เฮ็ดหลายๆ จั่งซี้ก็ใส่แบบรุ่นออนเดอะร็อกคือกันล่ะ ใส่แบบออนเดอะร็อก ต้นไม้มันก็งามเด้ เขาเจ้าว่ามันสิอันนั่น ว่าแต่เฮาก็ต้นไม้มันใหญ่เนาะ เฮาก็อย่าไปใส่ต้นไม้กำลังปลูกใหม่ๆ ใส่บ่ได้เด้ มันตายเด้ ต้นไม้ที่มันติดแล้วน่ะ ที่มันอัน ฮากมันเดินดีแล้ว เฮาเทใส่โลด บัดทีนี้ถ้าสักพัก อยู่สักพักใหญ่พู้นล่ะ เพิ่นก็ใบเพิ่นเขียวอีหลีเด้ เขียวงามพร้อมเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า มาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จักสิเฮ็ดอิหยังมื้อๆ หนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนลนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ แดนๆ เบิ่งสิโชว์อีกรอบก่อนสิปิดคลิป พุ้นน่ะ เห็นบ่ ขนาดเพิ่นบ่ทันแดงเด้นี่ สีเขียว สีเขียว สีเขียวหลายปีนี้ อันนี้ฮั้วงามๆ เฮ็ดเอง พุ้นเด้เพิ่น เห็นบ่ ฮั้วงามๆ เฮ็ดเอง ค่าจัดดีๆ มันก็สิแปน มันก็สิเบิ่งเป็นตาอยู่อยู่คือกันล่ะวะเนาะ อันนี้มันยังรกอยู่ มันจักสิเฮ็ดจั่งใด ไปจ้ะ ไปหน้าบ้านทีนี้ ไปหน้าบ้านต่อ หน้าบ้าน อันนี้ เขาเอิ้นกวางตุ้งแม่นบ่ หรืออิหยัง อันนั้นล่ะ ดอกอันเหลืองๆ นี่นะ นี่ ก็สิอันนั้น เอาเพิ่นเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ นี่ เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ ให้เพิ่นหล่นนะ ปีหน้าเพิ่นสิได้ขึ้นเต็มนี่เนาะ เบิ่งหน่วยอันนี้ แดงจึ่งขึ่งเลยเห็นบ่ สตรอเบอรี่ แดงจึ่งขึ่งเลย มันกินได้แล้วเด้เนาะ กินได้แล้วมั้งเนาะ แดงอะ แดง แดงจึ่งขึ่งเลย เห็นบ่ หน่วยเพิ่นขึ้นเต็มเลยเด้ เห็นบ่ ขึ้นใหม่อีกหลายเด้ ว่าแต่อันหม่องนี้อันปีที่แล้วนะ เอาจุลินทรีย์ เอาพวกเศษใบไม้อีหยังอันเทลงนี่ เพิ่นเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เทราดอันพวกอันเศษผักเศษหยังอันที่เอาทิ้งไว้ในนี่นะ เพิ่นก็เป็นปุ๋ยแล้วตอนนี้ หว่างอันเดือนที่แล้วสั่งหอยอันอิหยังนี่ หอยแครงมากิน ก็เลยเอาเปลือกเพิ่นมาทิ้งไว้นี่ ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่จ้า งามๆ เด้ดอกเหลืองๆ นี่ ปีหน้าค่าเพิ่นขึ้นหลายๆ แฮ่งสิงามเนาะ ก็สิเหลืองอุ้ยหุยเต็มเนาะมื้อนี้เนาะ ผักชี นี่ ผักชีเพิ่นก็เริ่มใหญ่ละ นี่ผักชีเพิ่นก็เริ่มใหญ่ละ มื้อนั้นที่ว่าแยกเพิ่นนั่นขึ้นไปปลูก เพิ่นเริ่มใหญ่ละ ว่าแต่เอามาต้นน้อยๆ น่ะ เอามาใส่ปลูกใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้เป็นพุ่มใหญ่ๆ ตรงนี้นะ โซนนี้เป็นโซนผัก โซนผัก ทางพุ้นก็แปนเอิดเติดเลย แปนเอิดเติด เดี๋ยวจั่งสิได้นี่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง ว่าแต่เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปีที่แล้วเทราดเต็มหนึ่งนำนะ ปลูกหยังก็สิงามอยู่เด้ อันนี้กุหลาบ นี่จ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ค่ำแล้วตอนนี้